เสียพอว่าบ่นี่บอกว่าหมื่นหมื่นหมื่น
เอ้าก็ย่องไปไหมว่า ถึงจุดแล้ว จุดที่มันมื่นกับมื่นตัว
ลื่นความพ่อความแม่เป็นได
เปียกตัว
<laughs> บอกว่าหมื่นหมื่นหมื่นบอกว่าให้คอยไปคอยไปเป็นจังได
เบิ่งเปียก
เปียกมาหยอดนั่งหลังรถมื้อนี้ <laughs> สลาล่า เปียกเลยครับ <laughs> เจ๊แบง
เสื้อมึงใส่มามึงเศร้าไหม
เปียกมาหยอดเลยครับต้องเสือต้องส่งไม้เพิ่น <laughs> เออ วันนี้ก็ประมาณบันได สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับ วันนี้ครับพ่อเลี้ยงกับสีมาดักกุ้งคือเก่าเด้อครับเด้อนี่เป็นหมายไม้ครับนี่เป็นอยู่ฝายเลยครับนี่ ฝายน้ำตกครับ <coughs> หมายนี่บ่เคยใส่จักเถื่อนะครับเด้ออันนี้เป็นหัวอาหาร ปลาดุกครับที่พ่อเลี้ยงใส่ไปหมู่ว่านเด้อครับเด้อ แล้วเดี๋ยวสีมาใส่เหยื่อเก่าเหยื่อเก่าอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโตนี่ถือหลายคือกันครับ ไปครับไปเบิ่งพ่อเลี้ยงใส่ครับ โอ้ผู้สาวกับ ผู้สาวครับผู้โทรศัพท์อยู่มาเชฟแบงลงมา โอ้บุกปลาขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เชฟแบงกันลุยขนาดเลยไป แบงลุยครับเป็นบ่ครับฝายน้ำตกพี่น้องเอ้ย แบงลองวางไหมไหมครับนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยเถอะไปอีกอันนึง นู้นเถอะไปตรงป่านะลูก เออ นั่นแหละนั่นแหละ โอเคเดี๋ยววางไว้สองหลังเลยครับมึงนี่ เป็นเหยื่อเก่าเด้อครับเด้อวางนี่ละลูกนี่ละมึงเนี้ยเออกินกลมๆเลยเฮา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อเช้าว่าสิมานว่าเดี๋ยวพอเลี้ยงไปใส่ทั้งพุ่นอีกไป นี่เขานี่ใส่ฝายเลยครับนี่ ใส่หมองฝายเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งมันสิท่อนอยู่เนี่ยผมว่านะ หมายนี่เพิ่นเคยใส่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นกันมื้อเช้าพุ่นละ นี่พอเลี้ยงสิใส่ทั้งพุ่นอีกครับ ฟังทั้งพุ่นอีกครับ ทางตื้นเนี่ยลูก ลงไปจากหน่อยนะ แหละขึ้นลบอีก ย่านเขาเห็น เอาชิดกำแพงไว้น้ำเนาะ ชิดกำแพงไว้น้ำ กุ้งมันอยู่น้ำสั่นละ หากินง่ายๆครับหากุ้งครับ แค่เหยื่อเขาดีก็สุดยอดแล้ว เอาวางนี่อีกหลังหนึ่ง ใกล้ๆกันนี่ ใกล้ๆกันครับเมื่อกี้วางนี่หลังหนึ่งครับนี่จะวางนี่อีกหลังหนึ่ง ผมว่ากุ้งอีก เขามันนี่ละพี่น้องเอ้ย เอาจมๆในคนที่รัก คือมีซีรีส์สั่นจะแบ่ง ฮะ เคปะ เคไหม โอเคไปครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงขอใส่กันด้วยครับ10หลังครับใส่ทั้งพุ่นใส่ทั้งพุ่น2หลังแต่ใส่นี่สีใส่นี่จัก3หลังครับ3-4หลังเราไฟทั้งพุ่นอีก3-4หลังครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันได้ครับเด้อว่าสิมานบ่ฝายน้ำตกครับนี่ โอเคครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพาพี่น้องมายามกุ้งคือเก่าปะใช่ไหม ตอนนี้ก็ตี 5:60แล้วครับ แจ้งจ้างปางนะครับ
ตี 5:60มีติ
ฮะ
ตี 5:60มันมีติ
เอาตี 5:60กับ6 โมงเช้าดิ
โอ้ย
<laughs> ไอ้ครับพาพี่น้องไปฮะ
หกโมงหกโมงตัว
<laughs> ตี 5:60เนาะ ไปครับไปครับพี่น้องพยายามหลังแรกกันครับ ไม้นี่นะครับเด้อเป็นไม้ใหม่ครับเฮาบ่เคยใส่นะครับเนาะเดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่าสิถืกบ่ พี่น้องเอ้ย ไปครับ ไปครับเฮามาลุ้นสองหลังแรกกันครับ ไม้ใหม่เฮาสิหมานบ่พี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันครับ ไม้นี่ บ่เคยใส่จักเทื่อเลยนี่ เป็นไฟลำหล่นสวยๆเลยครับ เห็นบ่พี่น้อง หน้าไฟเลย โอ้หญ้าใส่ตกลงมาหญ้าบาดหน้าเลย เซ็งเลยวะ แก้ววะเคแบงแก้ววะ แก้วไหมเขาปะ เขาอยู่เขาอยู่
หอยจักหอยหอยคมเดียว
หอยหน่อยอ่ะ เอาวะเออเขาอยู่ เอาขึ้นมา เอาลังขึ้นมาน้ำลังขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเลย หอยหน่อยขึ้นหลายแต่วะ ไม่สั่งหน่อยไหม นั่นได้อยู่นะ แทกลงแน่ลูก เออแม่ตอบลงแม่พูดอ่ะมันหน่อยเด้อนะ อ่ะสองหลังแรกยกขึ้นมาให้พี่น้องมึงนะตุ่มให้พี่น้องมึงนะ เอา นี่ครับ อู้กุ้งมีแต่บักใหญ่ๆเลยครับพุ่นนะงามๆเลยครับพุ่นนะ มันหน่อยเด้อครับเด้อพุ่นนะ คักขนาดเลยครับอู้กุ้งคือตัวใหญ่แท้แบง
จ้ะ
พุ่นนะโอ้ชุบแป้งทอดเลยมื้อนี้ กุ้งใหญ่ๆงามๆเลยครับเป็นตะเลี่ยงอีหลีวะ พุ่นนะ ไปครับไปหลังต่อไปพี่น้องเอ้ยกุ้งตัวบล็อกไงเลยครับขาวๆงามๆเลย กุ้งฝอยแล้วแต่มันใหญ่ไป หลังต่อไปโอ้หญ้าบาดหนาพอ ครับหลังต่อไป นี่มุมนี้ครับสองหลังครับ ว่าหันกุ้งตัวบล็อกไงเลยครับ เดี๋ยวมาเลยลูก เออลีลาเลยวะ ระวังมึนเด้อ แก้วแท้เพราะว่ามึงนี่ อู้ เต้าตีน่ะ
ไหน
นู่นนู่นนู่น
เออ
เจ้าเก๋อเหรอ ตัวมาดู แก้ววะ อู้กุ้งโตใหญ่ครับ มาถือกันไหนครับแต่ว่าตัวใหญ่ นี่ครับ กุ้งใสๆเงาๆเลยต่อให้พี่น้องนั้นไม่เห็นได้ไหนแว่ง นี่หลังนี่ว่าเอาติ ต่อดากให้พี่น้องนี่ลูก โอ้นี่ครับหมายไหมครับบางมือกันหวานบางมือกับหวานนะครับเนาะใส่หาไปครับหาอยู่หากินเนาะ หลังต่อไปกันใกล้ๆกันนี่หลังหนึ่งใส่อยู่นี่หลังหนึ่งว่างไว้นี่ครับนี่เห็นแต่เสียกเนี่ย สวดให้จักบาทเนี่ยนะ อยู่หลังใส่จักบาทเนี่ยนะ สิกับพ่อได้อยู่ โอ้สิได้เก็บหอยแล้วครับบัดนี้ ต่อด่างให้พี่น้องบ้างนะไม่ใกล้ต่อด่างพี่น้องบ้างนะลูก เงียบเบิดพอดีปะ นี่ครับมันหมานครับอ่ะบอหันทางคุณมาไหมต่อกันมาทางพี่ไหมต่อเอียงเอียงมาไหมลูก บอทางเอียงมาทางคุณอ่ะ
ฮะ
เอียงมาไหม เอียงเถียเบิ้งนี่เวลา ให้พี่น้องเบิ้งนี่เอียงนั่งเถีย
ก็ขึ้นนี่กี่ถึงอ่ะ
นี่เห็นไหมครับ ตัวบอกใหญ่เงาๆเลยครับกุ้งใสๆเลย โอ้กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ ไก่ยุงไก่ยุง ไปครับหลังต่อไปครับ ใกล้ๆกันเลยครับ ยกโชว์หน่อย แบงวันนี้หากินหน้าฝายครับ แก้ววะ เอ้ยเอาวูออกเอาวูไป เอาวูไปซะลูก นี่ครับหลังนี้ครับ หลังนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าได้หลายนะครับเด้อพี่น้อง ไม้นี่ว่าแก้วเลยครับ ไปครับไปหลังต่อไปครับ ฮะ เดี๋ยวเชฟแบงไปแล้วครับพอเลี้ยงงาน ย่านมืน แล้วตรงนี้ไม่ได้ใส่เหรอ ตรงนี้หลังหนึ่งไม่ใช่เหรอ ใส่หลังหนึ่ง ฮะ เอาหลังนู้นก่อนก็ได้เอาหลังนู้นก่อนก็ได้ จื้อไปเลยแต่พี่น้องเอ้ย เสียงสวดสวดเสียงน้ำตกนะครับเด้อเสียงน้ำฝายตก หมายนี่ว่าหมานไปไหนครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับหมายทดลองอู้ หลังนี้ได้อยู่ได้อยู่ หันทางดากให้พี่น้องนะ ครับกุ้งบ่หลายครับแต่ว่าโตใหญ่ครับไป ต่อมาติล่ะ โอ้มื้อนี้ประมาณมื้อนี้ เอาต่อดากให้พี่น้องมึงได้ไหม บ่เห็นเลยนะ กุ้งเฮีย <laughs> ใสๆเลยครับนี่ใสๆใสๆเดี๋ยวได้ไปแล้ว โอ้งามแฮงครับ เชฟแบงนี่ใส่เราจำบ่ได้เลยครับเบิ่งพุ่น เบิ่งใส่หม่องหนึงไปคู่หมู่หาหม่องหนึงโอ้ยเนาะ อย่ามาทางพี่อีก เออนั่นแหละเออซื้อนั่นแหละเห็นห้อยตีนเก้าอยู่ของวันน่ะเออน่ะ แก้ววะ บ่แก้วเลย โอ้มันเลยพวกนี้ นาย เสียดายเด้เสียดายเวลาเด้ ใส่หม่องไม้หม่องเคยได้ก็แล้วเนาะ ทีละพี่น้องเอ้ย หากินมันหม่องใดเขาให้ไปหม่องหันเด้อพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง ตะเก้านี่โอ้เอาเงี้ยเก่ามาใส่นี่ ว่ามัน โลสองโลละนั่นแหละซื้อนั่นละ ใช่ก็จำว่าได้เลยครับเชฟแบง ถือว่า ถือเลย โอ้เสีย นายคลิปนี้ว่ามีกุ้งให้พี่น้องเบิ่งเลย ไม้บ่ดีครับนี่แหละครับ ถ้า เงี้ยดีนะครับไม้บ่ได้ครับกุ้งบ่มีกะบ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ เนี่ย แต่ว่าใช้แบงค์สองลำเมื่อกี้โอ้เบิ่ง
นี่ได้หลายอยู่
กุ้งบ่เข้าเลยครับเนี่ยน้อยเดียวนึงไหม เสียเวลาเลยครับโอ้ยไปครับไปหลังต่อไปครับ หลังต่อไปหลังสุดท้ายครับ ระวังมือนะลูกเด้อค่อยๆค่อยๆไปโอ้ โอ้
นี่เห็นผู้ดีเลย โอ้เปียกอีกแล้ว
ถือว่าเฮ้ยยังอ่ะ
ตัวใหญ่
ได้ปลาบูไปต้มแล้วครับเนี่ย <laughs> อยากจะได้นั่งหลังนะครับ ครับ คลิปนี้ฝากคลิปนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยนะครับ
เป็นสี่ละ
มันหมื่นเนี่ย
บอกว่าหมื่นหมื่นหมื่นก็ยังมาเสือพอเป็นได นี่ครับไอ้เพื่อนกับมาหาตกปลาเมื่อคืนหมานไว้หมานวะ
พอได้อยู่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ โอ้ปลาบูด้วยเหรอ
เออเดี๋ยว ไงผมบูไงเฮ้ย นี่ครับเพื่อนตกเวทไล่หลายพี่น้อง เพื่อนเวทเป็น12 16 20กว่าคันครับ เพื่อนได้อยู่ด้วยนี่ เสียพอว่าบ่นี่บอกว่าหมื่นหมื่นหมื่น
เอ้าก็ย่องไปไหมว่า ถึงจุดแล้ว จุดที่มันหมื่นกับหมื่นตัว
ลื่นความพอกับแม่เป็นได
เปียกตัว
บอกว่าหมื่นหมื่นหมื่นบอกว่าให้คอยไปคอยไปเป็นจังได
เบิ่งเปียก
เปียกมาหยอดนางหลังโหลดมื้อนี้ <laughs> สลาล่า เปียกเลยครับ ใช่แม่ง
เสื้อมึงใส่มามือเสาไง
เปียกมาหยอดเลยครับต้องเสือต้องส่งไม้เพิ่น <laughs> เออ วันนี้ก็ประมาณบันได วันนี้ประมาณเลยพี่น้องเอ้ย นี่จะหอยหน่อยครับ เต็มเลย พวกกุ้งไหมใหญ่ครับอีหลีวะ เนี่ยตัวใหญ่แล้วแบ่งเนาะ กุ้งไหมกระต๊อบไป กระต๊อบกระต๊อบ ปูใหญ่ มีปูผม ตัวนี้ตัวใหญ่ๆครับ <laughs> ไม่ได้หลายมันนี่โอ้ยเสียดายเด้เสียเวลาซื้อ เอากดบ้างก่อน นี่ครับหลังนี่พอได้อยู่ครับนี่ ไปลงไต่ งามครับ พอแล้ว มื้อนี้ประมาณปานใดครับ น้อยเดียวหนึง แต่ว่ากุ้งงามงามครับ กุ้งมีตัวใหญ่เลยครับ ไม่ค่อยมันมื้อนี้ โอ้ เนี่ยครับเหยื่อดี หมองใส่บ่มีกุ้งก็บ่ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อหากินก็ลำบากนะครับโอ้ บ่มีคลิปได้กุ้งหลายๆให้พี่น้องเบิ่งเลย โอเคครับ